ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ใหญ่ขนาดไหนไปดูค่ะ ถ้าเราขับรถจากส่วนที่เป็นตะวันออกที่สุดของออสเตรเลียที่ไบรอนเบย์นะคะ ไปส่วนที่ตะวันตกที่สุดของออสเตรเลียที่ฝั่ง ดับเบิลยู เอ เนี่ย เป็นระยะทางทั้งสิ้น สี่พัน กิโลด้วยกันค่ะ และออสเตรเลียนะคะก็ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลกเลยค่ะ รองจากแค่รัสเซีย แคนาดา จีน อเมริกา และก็บราซิลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน plan จะมาเที่ยวที่ออสเตรเลียเนี่ย ก็ต้องดูดีๆว่าเมืองที่เราจะไปเนี่ย อย่างเช่นแค่ซิดนีย์กับเมลเบิร์นที่คนไทยเราเอ่อรู้จักกันดีนะคะ ก็ห่างกันประมาณขับรถก็ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเที่ยวในประเทศเนี่ย ก็ต้องใช้การบินในประเทศนะคะ ถ้าเราอยากเที่ยวหลายๆเมือง แล้วก็สภาพอากาศของออสเตรเลียแต่ละเดือนแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นศึกษาดีๆก่อนจะมานะคะ เพื่อนๆวางแผนจะเที่ยวที่ไหนบ้าง คอมเมนต์ให้ดูหน่อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย